และปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอยากจะเอามาในประเทศไทยเพราะไทยได้ประโยชน์ หรือไม่มีใครเสนอการจัด เห็นเขามี list ธงเต็มเลยนะ มีประเทศนั้นเสนอตัวมีประเทศนี้เสนอตัว แต่เอาจริงๆเสนอตัวจริงหรือเปล่า เพราะสืบมาเบื้องหลังเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยค่าลิขสิทธิ์จากปีหนึ่งเนี่ยที่ Miss Universe เนี่ยเคยให้ license เจ้าภาพการจัดการประกวด หก ล้านเหรียญสหรัฐก็ปาไปประมาณสัก สองร้อย กว่าล้านบาทในอดีตนะ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเพิ่มน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้าน อันนี้เขาเมาส์มอยนะอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่า ถ้า สิบ ล้านเหรียญสหรัฐมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้าน ถามว่าโลกใบนี้ความสำคัญของการประกวด Miss Universe ยังจำเป็นอยู่ไหม อันนี้พี่บอยตั้งคำถาม ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป การจัดอีเวนต์ผ่านทีวีมันไม่ได้ขลัง และการจัดการประกวดแบบนี้มันก็ไม่ได้สุดยอดเหมือนเก่า การขายโฆษณาของเจ้าภาพเวลาที่เขาซื้อลิขสิทธิ์ไปมันคุ้มหรือเปล่า เนื่องจากคนดูทีวีลดลงค่าโฆษณามันก็ลดลงแล้วที่สำคัญก็คือสมัยก่อนเนี่ยมันชัดเจนว่าประเทศไหนเนี่ยก็ดิ้นรนจองคิวกันข้ามหลายต่อหลายปีเพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นเจ้าภาพการจัดการประกวด Miss Universe เพราะสมัยก่อนทุกสายตาจะจับจ้องเจ้าภาพ เนื่องจากคนมันโฟกัสไปที่สื่อโทรทัศน์ แล้วการประกวด Miss Universe มันก็เป็น seasonal โปรแกรมระดับโลก แต่ปรากฏว่าพฤติกรรมคนทั้งโลกรวมไปจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะคนไทยมันก็เปลี่ยนไปเวที Miss Universe มันอาจจะไม่ได้ขลังแบบเก่า เพราะฉะนั้นถามว่าไทยเป็นเจ้าภาพการจัดการประกวดมันยังมีประโยชน์มีความขลังอยู่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้วิธีการโปรโมทประเทศผ่านรูปแบบอื่นๆ บอยจำได้ว่าพี่ปุ้ยเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ก่อนจะเข้าสู่แวดวงการประกวด หรือได้ license มี เอ็ม ยู ที เนี่ยเขาเป็นคนไปซื้อลิขสิทธิ์การจัดการประกวดณเวลานั้น ซึ่งปีนั้นเนี่ยที่บอกว่าแคทเธอรีนาเกรย์ได้เนี่ยปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นน่ะเขาบอกว่า production ที่พี่ปุ้ยควักเงินไปเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ล้าน เธอคิดดูเถอะว่ามันใช้เงินขนาดไหนในการที่จะจัดการประกวดไม่รวมค่า license เพราะฉะนั้นค่า license ประมาณสามร้อยค่าจัดอีเวนต์อีกร้อยล้านมันไม่ง่าย ในขณะเดียวกันปัจจุบันคนดูนางงามก็คาดหวังสูง เพราะฉะนั้นปีนี้ไทยถ้าไทยจะเป็นเจ้าภาพใครจะรับ organize สำคัญที่สุด